บุญไม่จำกัด
หลังจากลูกสาวของยายตุ่มเสียชีวิตเมื่อ5 ปีที่แล้ว และลูกสะใภ้ทิ้งหลานให้เลี้ยงดู ภาระทุกอย่างตกอยู่กับยายตุ่ม ซ้ำร้ายหลานทั้งสองคนพิการจากไข้สมองอักเสบ น้องบิวหลานยายคนโต เพิ่งจะเดินได้ แต่พูดไม่ได้ มือทั้งสองเกร็ง ส่วนน้องแมน หลานย่า อาการหนักกว่าคนพี่ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หลานทั้งสองต้องให้อาหารทางสายยาง ยายตุ่มทั้งเสียใจและหมดกำลังใจที่จะต่อสู้ในโลกใบนี้
ถ้าหลานทั้ง4คนนี่ห่วงคือห่วงน้องแมนคนเดียวค่ะคือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย คนอื่นยังช่วยเหลือตัวเองได้คนนี้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นอนอย่างเดียวเลยค่ะ ถ้าไม่มีใครให้นมก็นอนอยู่อย่างนั้นแต่คนนี้เขายังให้นมเขาเองกินได้อย่างถ้ายายไปตลาดเขาหิวเขาก็เจาะเองกินเองได้เจาะแล้วเขาเอาใส่ยางเนี่ยใส่ ก็มีใส่ได้แต่คนเนี้ยถ้าไม่มีใครให้ก็คือนอนอยู่อย่างนั้น
เหมือนผีซ้ำด้ามพลอย น้องแนน หลานย่าคนเล็ก ก็เป็นโรคต่อมน้ำเหลืองโตอีกคน กำลังรอฟังผลว่าเป็นเนื้องอกหรือเปล่า และน้องลิซ่าเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม ภาระค่าใช้จ่ายตกอยู่ที่ลูกชายคนเดียวที่มีอาชีพขับรถ ต้องหาเลี้ยงถึง5ชีวิต ไม่พอต่อค่าใช้จ่าย เวลาจะพาหลานคนใดคนหนึ่งไปโรงพยาบาล ต้องไปกันหมด เพราะไม่มีคนดูแล ต้องกระเตงกระเตงขึ้นรถไปหาหมอ เป็นภาพที่น่าเวทนาต่อผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง ขอวอนผู้มีเมตตาจิตช่วยเหลือครอบครัวยายตุ่ม เพื่อเป็นกำลังใจสู้ต่อไป
นางอรศรีทองรอดขอขอบคุณแม่คุณแม่จรีพรขอให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืนกิจการค้ารุ่งเรืองขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าไข้ครอบครัวท่านมีความสุขหมดทุกคนเลยค่ะ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพ เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ร่วมบริจาค 5,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาค 2,000 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพ ให้กับยายตุ่มและหลานๆต่อไป